รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย ปูนเสือ ไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ ยิ่งถก
กนกซักในวันนี้นะครับพร้อมจะมาถกกันแล้วพร้อมจะมาซักกันแล้วใช่ไหมครับเราเจอกันทุกวันในช่วงเวลาแบบนี้นะจันทร์ถึงศุกร์นะครับที่ช่อง เก้า MCOT HD ครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับวันนี้ที่จะถามเป็นการทำโพลประจำวันของเราก็คือว่า ท่านผู้ชมใช้เงินเกินตัวหรือไม่นะฮะท่านใช้เงินเกินตัวหรือไม่ถ้าเกินพิมพ์ A นะฮะถ้าไม่เกินพิมพ์ B อันนี้ตอบแบบจากใจเลยนะฮะทำแฟรงค์ๆเลยนะฮะตอบมาเพื่อเราจะได้สำรวจผลโพลของเราในแต่ละวันนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับสามารถที่จะแสดงความเห็นเข้ามาได้หลากหลายสาระนะครับที่หมายเลขเดียวกันกับที่ท่านส่งประเด็นโหวตประจำวันคือ สี่ หนึ่ง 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 เก้า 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 นะครับเราก็มีเสื้อยิ่งถกกนกซัก มอบให้ห้าตัวนะครับเอาละที่ถามวันนี้เพราะว่ามีการสำรวจจากบริษัทสำรวจและวิจัยทางอินเทอร์เน็ตระดับสากลเขาใช้ชื่อย่อๆว่า YouGov อาจารย์ครับ เขาสำรวจมาก็บอกว่าการใช้จ่ายของคนไทยเนี่ยยังไม่ดีพอนะฮะมีค่าใช้จ่ายเกินงบประมาณที่ตั้งเอาไว้ในแต่ละสัปดาห์มากถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกค่าตรงนี้ว่าค่าใช้จ่ายปริศนา อาจารย์เคยไหมไปประมาณว่าเอ๊ะบางทีเคยใช้จ่ายเงินแล้ว เออวันนี้มันใช้จ่ายเงินห้าร้อยมันหมดแล้วมันหมดไปกับอะไรนะห้าร้อยไปเนี่ยและคิดไม่ออก
โอ้ ขนาดใช้จ่ายยังจำไม่ได้ว่าตัวเองซื้ออะไรไป
ใช่ประมาณนี้ไง แต่นี่เขาคิดเป็นสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะฮะคนไทยเนี่ยนะมีค่าใช้จ่ายปริศนาถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายนะครับนี่นะฮะแล้วก็บอกว่าผลสำรวจนั้นพบว่าคนไทยเนี่ยมียอดใช้จ่ายปริศนาเนี่ยมากที่สุดในอาเซียนเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายต่อสัปดาห์เฉลี่ยของคนไทยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาทท่านผู้ชมครับเป็นค่าใช้จ่าย
พันห้า
หนึ่งพันห้าร้อย นะเป็นค่าใช้จ่ายปริศนาเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายทั้งหมดนะฮะและค่าใช้จ่ายปริศนาที่เกิดขึ้นนั้นก็ไปสำรวจพบว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมาจากพวกค่าอาหารสินค้าอุปโภคบริโภคพวกขนมขบเคี้ยวนะครับ
อืม
พูดง่ายๆว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากสินค้าฟุ่มเฟือย นะฮะและก็สำรวจพบว่า วัยรุ่นครับ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีมีค่าใช้จ่ายปริศนานะครับหรือว่าจ่ายสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมดไปกับค่าใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงสูงกว่ากลุ่มผู้บริโภคที่มีอายุมากกว่า นี่วัยรุ่นก็ส่วนใหญ่ก็หมดไปกับสิ่งบันเทิง
โหลดเพลงรอสาย
อ่าไปเข้าผับไปกลางคืนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
เอ อ แต่งรถมอไซค์ไว้แว้น
ใช่นี่นะฮะอาจารย์มีไหมอาจารย์แต่อาจารย์คงจะมี
ลิปสติกแท่งใหม่ กระเป๋าใบใหม่
โอ้โห
อุ้ยถุงน่องลายใหม่มาแล้ว
โอ้ โอ้เยอะนะ
อืม
สินค้าฟุ่มเฟือยไหมเนี่ย
เกงในยกทรง
อ๋อละ
ตัวเป็นพัน
โอ้โห
อ๋อฉันไม่ซื้อนะคะสามตัวร้อย
โอ
โอ้ย้ใส่แล้วไอ้นั่นมันแอนตี้มันไม่
อะไร
อย่าแยง
ไอ้นั่นแอนตี้คือจะมันมัน
จะ ไม่ได้เลยค่ะมันดูเฉาไปหมดต้องใส่ตัวแพงๆมันดูคึกคัก
มันดูเข้ารูปทรง
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
มันพร้อมที่จะถอดหรือก็อวดคนอื่นได้ทันที
แล้วเรื่องอาหารการกินเนี่ยมีไหมหมดไปกับเรื่องอาหารการกินแบบ
ก็ต้นเดือนก็กินนะคะถูกหวยประมาณนั้นนะคะเศรษฐีต้นเดือน
เออ แต่พอเลยกลางเดือน
ก็เข้าร้านค่ะหมูกระทะหมูกระทะสุดฤทธิ์ค่ะ
เต็มที่
บะหมี่ห่อเดียวค่ะกินกันสามคนเติมน้ำเยอะหน่อย
ถ้า ถ้าถ้าเลยกลางเดือนถ้าปลายเดือนเหรอ
ใช่ประมาณนั้นค่ะไม่พอก็ไม่เป็นไรนี่ยืมเมื่อก่อน
โอ้โห
ร้านปากซอยซื้อกันประจำ
โอ้นี่คนไทย
สิ้นเดือนมาค่อยไปจ่ายเขาเหมาเลย
คนไทยคนไทยเนาะ
อ่าก็โอเคอยู่กันอย่างพี่น้องก็กูล
และอาจารย์เคยมาประเภทที่แบบ เหมือนวัยรุ่นน่ะประเภทแบบซื้อกาแฟก็ต้องแบบแบบแบรนด์เนมเพื่อที่มาถ่ายลง
อ๋อแน่นอนค่ะ
อินสตาแกรม
แน่นอนค่ะพอต้นเดือนเงินเดือนออกเดียนซื้อเลยค่ะแก้วเขียวๆเดียนโพสต์เลยค่ะถ่ายโลก
อ๋อ
สะใจสามแก้ววันนี้อ่าอะไรอย่างเงี้ยก็กินเข้าไปสิคะมันอยากจะรวยวันนั้นก็มันรวยไปเดียนคิดอย่างนี้ค่ะคุณกนกค่ะและเดียนอยากเรียนคุณผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ
คำคำหนึ่งที่พวกเราไม่ค่อยจะเคยได้ยินแล้วก็ไม่ค่อยจะคิดจะทำนะคะคือบัญชีประจำชีวิตค่ะ
อืม
บัญชีครัวเรือนนะคะอันนี้สำคัญอย่างเดียนเดียนต้องจดค่ะเดียนไม่เคยมองว่าเดียนจะมีรายได้กี่บาทเดียนรู้อย่างเดียวว่าเดียนลืมตาได้เดียนมีแรงเดียนไม่ขี้เกียจค่ะเดียนขยันทำมาหากินแต่เดียนมาเดียนไม่จำกัดเรื่องรายรับว่าเดียนต้องมีกี่บาท
อืมอืม อ่า
แต่เดียนจำกัดรายจ่ายค่ะขาเข้าเดียนเต็มที่ค่ะแต่ขาออกเดียนต้องบังคับค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะถ้ารายได้คุณไม่แน่ไม่นอนรายจ่ายคุณก็ยิ่งไม่แน่ไม่นอนอีกคุณจะยิ่งลำบากนะคะรายได้ไม่แน่ไม่นอนไม่เป็นไรค่ะขยันอดทนแต่รายจ่ายคุณต้องแน่นอนค่ะจ่ายเฉพาะที่จำเป็นค่ะ
อ๋อ อืม
ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าห้องค่าเช่าบ้านอันนี้ต้องจ่าย
อืมอืม
นะคะ เสร็จแล้วนะคะข้าววันละกี่บาท
อืม
มื้อเช้ากินเยอะหน่อยได้เดียนไม่ว่า
อืม
นะคะ มื้อเย็นเบาหน่อยค่ะ
อืม
เพราะว่ากินมากไปก็เสียสุขภาพ
อ่า
หรือถ้าตกเย็นคุณจะกินมื้อเย็นเยอะ มื้อเช้าคุณเบานิดหนึ่งดีไหมคะก็อาจจะเป็นโจ๊กถุงเดียวไข่ฟองหนึ่งสามสิบบาท
อืม
สามสิบห้าบาทก็ซื้อได้ใช่ไหมคะ ตามแถวออฟฟิศ
อืม
นมถั่วเหลืองค่ะ ใส่ไข่ลวกนะคะปลาต้องโกตัวสองตัว หรือจะเป็นมันต้มหรือข้าวโพดฝักหนึ่งเรียกว่าโอเคนะคะสำหรับ breakfast สำหรับพวกเรา
อืมแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ย
อันนี้ คุณจะหลุดค่ะ คุณจะลืมตัวไป เพราะคุณนั่งอยู่กับเพื่อนเอ้ยตายเพลงพ่อเธอเอามาจากไหนอะโหลดสิโหลดสิอ๋อเหรอตายแล้วตุ๊กตาตัวนี้เธอส่งมาน่ารักจังเลยขยับได้เท่าไหร่อะเธอเข้าไปซื้อสิหนึ่งร้อยแต้มเอง
อ่า อ๋อส่วนใหญ่คนที่ไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายมักจะมีปัญหาเรื่องการออมก็จะไม่คิดถึงแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
ถูก ถูกต้องค่ะ
และคนที่คนที่คำนึงถึงแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่วัยรุ่น จะเป็นคุณพ่อคุณแม่
ไม่ค่ะคุณอย่าพูดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นใช้สตางค์เป็นก็มีนะคะ
ฮะ
อีพวกคนแก่ที่ไม่รู้ตัวแล้วก็จับจ่ายใช้สอยไปเรื่อยๆนะคะ
เป็นยังไง ก็ยังมี
ก็มีค่ะ
เออ
อย่าพูดถึงเรื่องวัยเลยนะคะ ถ้าจิตใจของคนไม่ถูกอบรมและไม่เคยถูกฝึกนะคะต่อให้อายุมากแค่ไหนมันก็เป็นได้ทั้งนั้นนะคะ ไอ้ที่ไม่มีระเบียบในการใช้เงินนะคะ
อืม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 นี่นะฮะ
คุณคิดว่าคนเราต้องเก็บเงินกี่เปอร์เซ็นต์
เก็บเก็บเงินกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้
อ่าหมื่นหนึ่งเงินเดือนหมื่นหนึ่งคนเก็บเท่าไหร่
ครึ่งหนึ่ง
เก็บห้าพันจะบ้าเป็นไปไม่ได้อันนี้ก็เยอะไปเรียนว่าเก็บได้
ทำไม
สองพัน สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะมากแล้ว
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งในสี่
เพราะว่าเพราะคุณต้องเอาความจริงมาวางไว้ก่อนว่าปัจจัยสี่คุณต้องกินวันละมื้อวันละสามมื้อไหมคะ
อืมใช่
มื้อหนึ่งห้าสิบบาทรอดไหม
เออ
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้ข้าวผัดสี่สิบไข่ดาวโปะสี่ห้า
อืม น้ำหวานอีกน้ำเครื่องดื่มอีก
น้ำหวานเอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งเท่าไหร่คะเอาเดียนตีเลยมื้อละเจ็ดสิบห้าบาท
เออ โอ้โหนี่ยังถูกเลยนะ
เจ็ดสิบห้าบาทนี่ขี้เหนียวมากแล้วนะคะสองมื้อร้อยห้าสิบสามมื้อสองร้อยเอาเดียนให้สองร้อยห้าสิบต่อวันสองร้อยห้าสิบต่อวันสามสิบวันนะคะสามสิบวันเท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย หายไปแล้วค่ะค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านค่าโทรศัพท์เดียนให้ห้าพัน
อืม
หมื่นสองค่ะหมื่นสองกว่าแล้วยังไม่รวมค่าผงซักฟอกค่าซักผ้าซักกางเกงในผ้าอนามัยของเดียนครีมทาก่อนนอนกันแดดก่อนเดียนออกจากบ้าน
เกินละ เกินงบ
เยลใส่ผมมูสเมิร์สหวีอีก
เกิน
เอ่อ
เสื้อผ้าอีก
ลูกกลิ้งทาจักแร้
โอ้เยอะมาก
น้ำยาล้างอนามัยส่วนตัวเดียนช่วงล่างอีกมันก็หลายบาทนะคะกนก มันจำเป็นเดียนจะปล่อยให้ตรงนั้นตรงนี้เดียนเหม็นไม่ได้เดียนอดข้าวดีกว่าไอ้นั่นเดียนเหม็น
อืมเข้าใจเข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจค่ะอดข้าวดีกว่าเลยใช่ไหม
ใช่ดีกว่าไอ้นั่นเดียนเหม็นค่ะ
อืม
เดียนจะถูกตราหน้าว่า
ไอ้นั่นคือไอ้นั่นคืออะไรคะล่ะ
ซอกรักแร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออาจารย์ก็พูดมาไอ้นั่นเหม็นไอ้นั่นเหม็น
คุณยังมีรายได้อะไรจ่ายปริศนาเดียนก็มีบางส่วนปริศนาบ้างค่ะเดียนคิดว่าถ้าไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินใช้จ่ายเท่าที่มีให้พอก็ดีกว่านะคะ
อย่าไปเป็นหนี้อย่าไปกู้
ถูกต้องค่ะการเป็นหนี้นอนไม่หลับค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะหมดหนี้แล้วสบายใจไม่ใช่ตายไปแล้วนะคะหนี้สินยังต้องให้ลูกหลานไปใช้ต่อเดียนว่าไม่ควรทำค่ะ
มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็ออกมาในแง่ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันนะเราจะคุยกันในประเด็นต่อไปคือประเด็นที่สองว่าคนไทยสามสิบล้านคนไม่จบการศึกษาภาคบังคับ
ค่ะ จะบ้าไม่จริงหรอมั้งคุณ
เดี๋ยวอาจารย์ต้องให้อาจารย์มา
ประเทศไทยมีหกสิบล้านคนไม่จบไม่จบปเจ็ด
ครึ่งครึ่งหนึ่ง
โอ้ยไม่จริงหรอกคุณโอ้ย ข้อมูลอะไรกัน
เดี๋ยวให้อาจารย์มาวิเคราะห์ชำแหละช่วงหน้าเราพักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
ค่ะ
ปตท.เตือนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นพนักงานปตท.ออกตรวจถังก๊าซ แอล พี จี ตามบ้านเรือน ตามที่มีข่าวว่ามีกลุ่มผู้ไม่ประสงค์ดีแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปตท.หรือเป็นพนักงานจากร้านค้าก๊าซหุงต้มปตท.ขอเข้าตรวจสอบถังก๊าซและเรียกร้องค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนอุปกรณ์ปตท.ขอแจ้งให้ทราบว่าปตท.ไม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบก๊าซหุงต้มตามบ้านเรือนหรือมีการส่งเสริมการตลาดใดๆในการจำหน่ายอุปกรณ์ถังก๊าซหุงต้มโดยตรงตามบ้านเรือนประชาชนดังนั้นหากพบเห็นบุคคลที่ต้องสงสัยในการดำเนินการดังกล่าวขอให้ตรวจสอบไปยัง พี ที ที Contact Center โทร หนึ่งสามหกห้า หรือส่วนการตลาดก๊าซหุงต้มปตท.โทร ศูนย์สอง ห้าสามเจ็ด สองสามหกหนึ่ง หรือแจ้งตำรวจได้ทันทีทั้งนี้ถังก๊าซปตท.ทุกใบจะมีการหมุนเวียนเข้าตรวจสอบสภาพให้ได้มาตรฐานตามระยะที่กำหนดเพื่อให้ผู้บริโภคใช้งานได้อย่างมั่นใจ
ข้อมูลที่ค่อนข้างจะน่าตกใจนะคนที่ไม่จบการศึกษาภาคบังคับเนี่ยเกือบสามสิบล้านคนสามสิบล้าน
ก็สมัยก่อนก็จบป สี่ ก็พอแล้วอะ